สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์ณน่านฟ้ากาฬสินธุ์บินตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินจนไปถึงการบิน Night Flight โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลย สนับสนุนโดยวิชาญน้ำดื่ม
จบกันสายบิน เนี่ยนะฮะเดินทางไปคลองเชื่อมครับผม อากาศดีบินได้ทั้งวันครับ ใช่ไหมครับครูฝึกของเรา
เดี๋ยวมันก็หยุด
มาถึงแล้วฮะสนามบินคลองเชื่อมกาฬสินธุ์หลังจากฝนหยุดบรรยากาศก็ถือว่าดีมากๆ
เนี่ยฮะ อากาศดีครับอากาศดี แจ่มเลย แจ่มเลยครับแจ่มเลยครับวันนี้ ลมดีด้วยแม่ดีเว้ย
โอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาขึ้นบินทดสอบสภาพอากาศกันสักหน่อย ออกตัวไปแล้วฮะสำหรับปรมาจารย์ผดุงสุดยอดครูฝึกและนักบินมือวางอันดับหนึ่งแห่งชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่อง3ล้อไทยประดิษฐ์ VR 150 ห้องร่มคู่ใจไวตามิน อากาศวันนี้นะฮะถือว่าดีมากๆครับลมพอดีบินได้แบบสบายๆ landing แล้วฮะสำหรับปรมาจารย์ผดุงบินทดสอบสภาพอากาศนะฮะก็จัดแบบเบาๆก็พอ นี่ฮะผู้กองบูมเปลี่ยนบาร์มาใหม่ฮะก็ต้องมาแบกเครื่องตั้งร่มสร้างความคุ้นเคย และนี่คือ FC ครับมากันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นบินกันแล้วไปรอบห้าสำหรับปรมาจารย์ผดุงสุดยอดครูฝึกและนักบินมือวางอันดับหนึ่งแห่งชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เครื่องไทยประดิษฐ์ JR 135 พร้อมร่มคู่ใจไวตามิน ต่อด้วยคนนี้ฮะบูมสุดยอดนักบินผู้ทำลายทุกสถิติวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมร่มเทพเจ้าแห่งสายลมดูเด็กฮาร์ดอน XX เมื่อขึ้นมาแล้วก็ไปชมบรรยากาศการบินของผู้กองบูมครับผมตอนนี้ก็เหลืออีก2ร่มห้างที่กำลังจะบินตามขึ้นไปก็คือสิ่งเล็กที่เรียกว่ากักนักบินใหม่แล้วก็ครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์ซึ่งเครื่องขับร่มนะฮะก็ยังไม่เตรียมกันเลยก็ต้องใช้เวลากันสักพักใหญ่ๆ แม่ดูสิฮะผู้กองบูมบินฟินกันเหลือเกิน นี่ฮะวอร์มเครื่องกันแล้วพร้อมสำหรับการขึ้นบินครับผม ไปแล้วสำหรับสิ่งแรกที่เรียกว่ากักนักบินใหม่บินไรไม่ร่มขาดก็ใบแตกวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมกับร่มเทพเจ้าแห่งสายลมยูเด็ก5 3ก็จะขึ้นบินได้ก็เอาซักเกือบมืดกันเลยซึ่งครูฝึกของเราดูท่าไม่ดีบอกว่าแมงเยอะฮะไม่บินดีกว่าอ้าวทิ้งกันซะงั้น ตอนนี้ด้านล่างก็เริ่มจะมืดกันแล้วแต่ด้านบนนะฮะยังสว่างกันอยู่ก็บินกันต่อไปครับผม บินไล่กันอย่างสนุกสนานครับสำหรับนักบินทบทั้งสองร่มทบก็ย่อมาจากไทยบ้าน เอาละฮะเมื่อแสงสว่างเริ่มหมดก็ได้เวลา landing
สวัสดีครับบูมร้อยเอ็ดครับ สุดยอดมากครับ วันนี้บินค่ำไปหน่อยครับ ฟินไม่นานเลยครับวันนี้ครับ มาซ้อมด้วยครับกว่าจะชินกับบาร์ใหม่
เอ้าสิ่งแรกที่เรียกว่ากักหายไปไหน นี่เลยฮะบิน Night Flight ถ่ายรูปอยู่คนเดียว ดูสิฮะก่อนจะมืดแสงสุดท้ายที่กำลังจะลับขอบฟ้ามันช่างงดงามจริงๆ ซึ่งการที่เห็นแสงแบบนี้ได้ก็ต้องบินขึ้นไปสูงๆฮะเพราะว่าตอนนี้ด้านล่างมืดกันหมดแล้ว ซึ่งปัญหาใหญ่ของการบิน Night Flight ก็คือต้องหาพื้นที่ลงจอดให้เจอ
บิน Night Flight ครับผม เอาให้มืดกันไปเลย ว้าว นี่คือเขื่อนลำปาวครับผม ช่างงดงามจริงๆฮะ ร่างกายนะครับทางด้านสายลม สุดยอดจริงๆครับผม ด้านล่างนะฮะมืดหมดแล้วนะครับข้างบนพอมีแสงสว่างอยู่บ้าง โอเคครับผม เดี๋ยว landing นะฮะ
โอเคซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ขวางลมขวางลม
หาพื้นที่เจอ
ภาพรวมสำหรับการบินวันนี้นะฮะก็ถือว่าสนุกและคุ้มค่ามากๆครับพบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะวันนี้สวัสดีครับ